ถ้าจะปกป้องแผ่นดินของเรา ทำไมไทยไม่สร้างกำแพงคอนกรีตให้มันจบตั้งแต่แรก นี่คือคำถามที่ดังทั้งในประเทศและนอกประเทศ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ สื่อตะวันตกหลายสำนัก กลับมองต่างออกไป พวกเขาเขียนตรงกันว่า การเลือกตู้คอนเทนเนอร์ของเรา ไม่ใช่ความลังเล แต่คือการตัดสินใจที่คิดมาแล้ว เพราะกำแพงผิดแบบหนึ่งครั้ง อาจไม่ใช่แค่ปิดพื้นที่ แต่ปิดทางเลือกของประเทศไปอีกยาวสำหรับเรา เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวชายแดน แต่มันคือเรื่องของแผ่นดิน เรื่องของความถูกต้องตามสันปันน้ำ ตามหมุด และตามแผนที่ที่มีอยู่แล้ว และยังมีเหตุผลสำคัญอีกข้อ ที่ทำให้สื่อฝรั่งต้องหยุดคิดใหม่ ว่าทำไมตู้คอนเทนเนอร์ของไทย ถึงกลายเป็นคำตอบที่ทั้งโลกเริ่มยอมรับ หลังจากภาพตู้คอนเทนเนอร์ของเราปรากฏออกไป เสียงในโซเชียลอาจแตกเป็นสองทาง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดมากคือ สื่อตะวันตกจำนวนไม่น้อย เริ่มมองไทยด้วยสายตาที่ต่างออกไป พวกเขาไม่ได้ถามว่าเราแรงไปไหม แต่ถามว่าทำไมไทยถึงเลือกวิธีนี้ เพราะในมุมของพวกเขา ประเทศที่รีบสร้างกำแพงคอนกรีตสูงแข็ง มักเป็นประเทศที่ตัดสินใจด้วยแรงกดดันและอารมณ์ แต่ไทยเลือกทางที่สุขุมกว่า และนั่นทำให้หลายสำนักใช้คำว่า เป็นการเคลื่อนไหวที่คิดเผื่อไว้ล่วงหน้าสำหรับเราในฐานะคนไทย เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอย่างที่บางคนพยายามพูด พื้นที่ตรงนั้นคือแผ่นดินของประเทศไทย เราให้ผู้อพยพอยู่ เราอดทนมานาน และเรายึดตามสันปันน้ำ ตามหมุด และตามแผนที่ที่มีอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำไม่ใช่การรุก แต่คือการทวงคืนสิทธิ์ของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา นี่คือจุดที่สื่อต่างชาติเริ่มเข้าใจว่า การตัดสินใจของเราไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่ยืนอยู่บนความถูกต้อง หลายบทวิเคราะห์จากฝั่งตะวันตกพูดคล้ายกันว่า การที่ไทยไม่ขยับเส้น ไม่ข้ามแดน และไม่ยกระดับความรุนแรง คือสิ่งที่ทำให้เหตุผลของเราแข็งแรงขึ้นในสายตานานาชาติ เพราะเมื่อประเทศหนึ่งยืนอยู่บนกติกาอย่างชัดเจน ภาพที่โลกเห็นจะต่างทันที และนั่นทำให้คำถามว่าทำไมต้องเป็นตู้คอนเทนเนอร์ กลายเป็นคำถามที่พาเราไปสู่คำตอบเดียวกันว่า สิ่งที่เราทำวันนี้ไม่ได้ดูแรง ไม่ได้สะใจ แต่เป็นการตัดสินใจของประเทศที่รู้ว่ากำลังปกป้องอะไร และกำลังทำเพื่อพวกเราทุกคน เมื่อเสียงจากสื่อตะวันตกดังขึ้น สิ่งที่คนไทยจำนวนมาก รู้สึกในใจจริง ๆ คือ เราไม่ได้ทำอะไรผิดตั้งแต่ต้น เพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ซับซ้อนอย่างที่บางคนพยายามพูด แต่เป็นแผ่นดินของประเทศไทยชัดเจน เราทำตามหลักสันปันน้ำ มีหมุด มีแผนที่ และยึดตามความถูกต้องที่มีมานานแล้ว หลายสื่อฝรั่งเริ่มเข้าใจจุดนี้ และเขียนตรงกันว่า ไทยไม่ได้รุก แต่กำลังทวงคืน สิ่งที่เป็นของเราอยู่แล้ว เราอดทนมานาน เราให้ผู้อพยพอยู่ เราไม่ผลักไส แต่เมื่อมีการล้ำ เสริม สร้าง และไม่ยอมถอย นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเจรจาอีกต่อไป นี่คือเรื่องของอธิปไตย สิ่งที่ทำให้ต่างชาติมองเราในทางบวก คือเราไม่ได้ใช้อารมณ์ตอบโต้ เราไม่พังกำแพง ไม่ประกาศศึก แต่เลือกวิธีที่ชัด สุขุม และยืนอยู่บนความถูกต้อง ตู้คอนเทนเนอร์จึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อน แต่เป็นสัญลักษณ์ว่าเรารู้ว่าเส้นอยู่ตรงไหน และเรายืนตรงเส้นนั้นอย่างมั่นคง สื่อบางแห่งพูดไว้ชัดว่า การที่ไทยยึดแนวเดิม ไม่ขยับไม่ถอย และไม่ข้ามเส้นใคร คือสิ่งที่ทำให้ข้อโต้แย้งของเราแข็งแรงในสายตานานาชาติ เพราะนี่ไม่ใช่การแย่ง แต่คือการรักษาสิทธิ์ของตัวเองตามกฎหมาย และแผนที่ที่มีอยู่แล้ว และเมื่อภาพทหารไทยยืนอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านกลับบ้านได้จริง หลายคนพูดคำเดียวกันว่า ขอบคุณทหารไทยที่ทำเพื่อคนไทย นี่ไม่ใช่ภาพโฆษณา แต่คือผลลัพธ์ของการตัดสินใจที่ถูกต้อง และนี่คือเหตุผลที่โลกเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เราทำไม่ใช่เรื่องการเมือง แต่คือการปกป้องแผ่นดินของพวกเราทุกคน สิ่งที่ทำให้สื่อตะวันตก เริ่มพูดถึงเรามากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่อง เราใช้ตู้คอนเทนเนอร์ แต่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้น นักข่าวฝรั่งหลายคนสังเกตเหมือนกันว่า หลังการวางตู้คอนเทนเนอร์ สถานการณ์ในพื้นที่สงบลงจริง ชาวบ้านกลับบ้านได้ ทหารยังคุมพื้นที่อยู่ และไม่มีภาพการปะทะที่ทำให้เรื่องบานปลาย นี่คือจุดที่พวกเขาเริ่มเขียนว่า ไทยกำลังควบคุมสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว ในสายตาของสื่อต่างชาติ นี่คือสิ่งที่ประเทศจำนวนมากทำไม่ได้ เพราะเมื่อเลือกวิธีแรง ทุกอย่างจะไหลไปสู่ความรุนแรงโดยอัตโนมัติ แต่สิ่งที่เราเลือกทำให้เกมช้าลง ทุกฝ่ายต้องหยุดคิด ต้องระวัง และต้องยอมรับความจริงว่า เส้นนี้ถูกคุมแล้ว ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ แต่ด้วยการวางแผน หลายบทความใช้คำใกล้เคียงกันว่า ไทยแสดงให้เห็นถึง ความนิ่ง และความมั่นใจในความถูกต้องของตัวเอง เพราะเราไม่จำเป็นต้องรีบพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เรารู้ว่าแผ่นดินตรงนั้นคือของเรา เราทำตามแผนที่ ทำตามหมุด และทำตามสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อเรามั่นใจแบบนี้ วิธีที่เราเลือกจึงไม่ต้องดัง ไม่ต้องแรง แต่ได้ผลจริง สำหรับพวกเราคนไทย นี่คือจุดที่ควรภูมิใจ เพราะภาพที่ออกไปสู่โลก ไม่ใช่ภาพของความวุ่นวาย แต่เป็นภาพของประเทศที่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ สื่อตะวันตกจึงไม่ได้พูดถึงไทยในฐานะประเทศที่มีปัญหาชายแดน แต่พูดถึงเราในฐานะประเทศที่จัดการปัญหาชายแดนได้อย่างมีสติ และนี่คือเหตุผลที่ตู้คอนเทนเนอร์ธรรมดานา กลายเป็นสัญลักษณ์ว่า ครั้งนี้เราไม่ได้แค่ปกป้องพื้นที่ แต่เราปกป้องศักดิ์ศรีของพวกเราทุกคนไปพร้อมกัน สิ่งที่สื่อตะวันตกพูดถึงต่อจากนั้น คือมุมที่คนไทยหลายคนอาจไม่ทันสังเกต นั่นคือการตัดสินใจของเราในครั้งนี้ ไม่ได้แค่จัดการสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่กำลังปกป้องประเทศในระยะยาวไปพร้อมกัน นักข่าวฝรั่งจำนวนไม่น้อย เขียนไว้ตรงกันว่า ประเทศที่เลือกวิธีแข็งกร้าวเกินจำเป็น มักต้องจ่ายราคาในเวทีโลกในภายหลัง แต่ไทยเลือกทางที่ไม่ทำให้ตัวเอง ตกเป็นฝ่ายถูกตั้งคำถาม ในสายตาของพวกเขา ตู้คอนเทนเนอร์คือสัญลักษณ์ของการ ยืนอยู่บนความถูกต้อง ไม่ใช่การแสดงอำนาจ พวกเขามองว่าเราไม่ได้พยายามขยายเส้น ไม่ได้ขยับหมุด และไม่ได้สร้างสถานการณ์ใหม่ เพื่อบังคับให้โลกต้องเลือกข้าง เราแค่ยืนอยู่ตรงจุดเดิม จุดที่เป็นของเรามาตั้งแต่ต้น แล้วทำให้เส้นนั้นชัดขึ้นโดยไม่ต้องพูดเสียงดัง หลายบทวิเคราะห์จากยุโรประบุคล้ายกันว่า นี่คือความแตกต่างระหว่างประเทศที่มั่นใจในสิทธิ์ของตัวเอง กับประเทศที่ต้องใช้พลัง เพื่อกลบความไม่มั่นใจ ไทยไม่จำเป็นต้องสร้างกำแพงคอนกรีตสูงใหญ่ เพราะเรามีแผนที่ มีหมุด มีหลักฐาน และมีความถูกต้องอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องทำจึงไม่ใช่การโชว์พลัง แต่คือการทำให้ทุกฝ่ายเห็นว่า เราเอาจริงกับเส้นของเรา และจะไม่ยอมให้ใครข้าม สื่อฝรั่งบางแห่งถึงขั้นเปรียบเทียบว่า การเลือกตู้คอนเทนเนอร์ของไทย คือการป้องกันโดยไม่สร้างจุดแตกหัก เพราะกำแพงถาวรอาจกลายเป็นสัญลักษณ์ของการตัดขาด แต่สิ่งที่เราทำคือการตั้งแนวควบคุม ที่ชัดพอจะป้องกัน แต่ไม่แข็งจนทำลายโอกาสในอนาคต นี่คือสิ่งที่ทำให้ภาพของไทยในสายตานานาชาติ ดูสุขุมและน่าเชื่อถือมากขึ้น เมื่อภาพเหล่านี้ถูกเผยแพร่ออกไป สิ่งที่ตามมาคือการเปลี่ยนท่าทีของการรายงานข่าว จากเดิมที่เน้นความตึงเครียด กลายเป็นการรายงานผลลัพธ์จริง ว่าชาวบ้านกลับเข้าพื้นที่ได้ ทหารยังดูแลความปลอดภัย และไม่มีเหตุรุนแรงตามมา นักข่าวต่างชาติหลายคนเขียนว่า นี่คือสัญญาณว่ามาตรการของไทยได้ผล และที่สำคัญคือได้ผลโดยไม่ต้องแลกด้วยเลือด หรือภาพความสูญเสีย สำหรับเราในฐานะคนไทย เรื่องนี้มีความหมายมาก เพราะมันยืนยันว่าการยืนอยู่บนความถูกต้อง ไม่ได้ทำให้เราเสียเปรียบ ตรงกันข้าม มันทำให้เราแข็งแรงขึ้น ทั้งในประเทศและบนเวทีโลก เราไม่จำเป็นต้องอธิบายยืดยาวว่าใครผิดใครถูก เพราะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เป็นคำตอบอยู่แล้ว พื้นที่สงบ คนอยู่ได้ และเส้นอธิบายชัดเจนขึ้น สื่อตะวันตกบางแห่ง สรุปประเด็นนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า ไทยกำลังแสดงให้เห็นว่า การป้องกันประเทศไม่จำเป็นต้องมาพร้อมความรุนแรงเสมอไป บางครั้งการเลือกวิธีที่นิ่งกว่า กลับทำให้ฝ่ายตรงข้ามขยับได้ยากกว่า เพราะเมื่อเราไม่หลุดจากกรอบความถูกต้อง ทุกการเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายจะถูกจับตามองทันที และนี่คือสิ่งที่หลายคนเริ่มเข้าใจว่า ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้เป็นเพียงวัตถุ แต่เป็นการสื่อสารทางการเมืองที่ชัดเจน โดยไม่ต้องพูดออกมา มันบอกโลกว่า เรารู้ว่าเส้นอยู่ตรงไหน เรารู้ว่าอะไรเป็นของเรา และเราจะปกป้องมันโดยไม่ทำให้ประเทศต้องแบกรับความเสี่ยงเกินจำเป็น สำหรับพวกเราคนไทย นี่คือเหตุผลที่ควรภูมิใจ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากการตัดสินใจที่คิดมาแล้วหลายชั้น เราไม่ได้เลือกทางที่ง่ายที่สุด แต่เลือกทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับประเทศในระยะยาว และเมื่อสื่อต่างชาติเริ่มพูดถึงเราในมุมนี้ นั่นหมายความว่า โลกกำลังเห็นในสิ่งเดียวกับที่เรารู้มาตลอด ว่าเมื่อถึงเวลาต้องยืน ไทยสามารถยืนได้อย่างมั่นคง โดยไม่ต้องก้าวข้ามเส้นของใคร และไม่ยอมให้ใครก้าวข้ามเส้นของเราเช่นกัน เมื่อเรื่องนี้เดินมาถึงจุดนี้ สิ่งที่สื่อตะวันตกเริ่มพูดถึงมากขึ้น ไม่ใช่แค่วิธีการที่เราเลือก แต่คือท่าทีของประเทศที่สะท้อนออกมาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ หลายบทวิเคราะห์ใช้คำใกล้เคียงกันว่า ไทยกำลังแสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่ทางยุทธศาสตร์ เพราะเราไม่เร่ง ไม่โวยวาย และไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ ทั้งที่เรามีเหตุผล มีความถูกต้อง และมีสิทธิ์เต็มร้อยในการปกป้องแผ่นดินของเราเอง สำหรับคนไทยจำนวนมาก สิ่งนี้อาจฟังดูเหมือนเรื่องปกติ เพราะเรารู้มาตลอดว่าพื้นที่ตรงนั้นคือของเรา เราทำตามสันปันน้ำ เรามีหมุด เรามีแผนที่ และเรายอมอดทนมานานแล้ว แต่ในสายตาคนนอก โดยเฉพาะสื่อตะวันตก การที่ประเทศหนึ่งยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง โดยไม่ต้องแสดงพลังเกินจำเป็น คือสิ่งที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนัก นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเริ่มเขียนถึงไทยด้วยน้ำเสียงที่ต่างออกไป สื่อฝรั่งหลายแห่งตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าไทยเลือกวิธีที่แรงกว่านี้ ภาพที่โลกเห็นอาจเปลี่ยนทันที จากประเทศที่ปกป้องอธิปไตย กลายเป็นประเทศที่ถูกตั้งคำถาม แต่การตัดสินใจของเราทำให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น เราไม่ได้เปิดช่องให้ใครมาบิดเบือน เราไม่ได้สร้างภาพใหม่ ที่ทำให้ความถูกต้องของเราถูกลดค่า ตรงกันข้าม สิ่งที่เราทำกลับตอกย้ำว่า เส้นนี้มีอยู่จริง และเรายืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคงมาตลอด ในมุมของนักข่าวต่างชาติ การเลือกตู้คอนเทนเนอร์จึงถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความมั่นใจ เพราะประเทศที่ไม่มั่นใจ มักต้องใช้สิ่งปลูกสร้างถาวร และแข็งกร้าวเพื่อย้ำอำนาจ แต่ประเทศที่มั่นใจในสิทธิ์ของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหน เรารู้ว่าอะไรเป็นของเรา และเรารู้ว่าเวลาไหนควรหยุด เวลาไหนควรเดินต่อ สิ่งที่น่าสนใจคือ หลายสำนักเริ่มพูดถึงบทบาทของทหารไทยในมุมที่ต่างออกไป พวกเขาไม่ได้รายงานแค่ภาพกำลังพลหรือยุทโธปกรณ์ แต่พูดถึงวินัย ความอดทน และการทำหน้าที่อย่างเงียบๆ เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ภาพชาวบ้านกลับบ้าน ภาพอาหารที่ส่งถึงแนวหน้า และภาพพื้นที่ที่สงบลง กลายเป็นสิ่งที่สื่อฝรั่งหยิบมาเล่า เพราะมันสะท้อนว่าการตัดสินใจนี้ไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคง แต่คือการดูแลคนของเราเอง สำหรับพวกเราคนไทย นี่คือจุดที่ความภูมิใจ ไม่ได้มาจากคำพูดสวยหรู แต่มาจากผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เราเห็นว่าทหารทำงานเพื่อคนไทย เราเห็นว่าประชาชนกลับมาอยู่ได้จริง และเราเห็นว่าประเทศของเราไม่ถูกลากเข้าไปในเกมที่ไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้ทำให้คำว่าไม่สะใจแต่ฉลาด มีความหมายขึ้นมาจริงๆ สื่อตะวันตกบางแห่งถึงกับสรุปว่า สิ่งที่ไทยทำคือการเลือกเส้นทางที่ยากกว่าในระยะสั้น แต่ปลอดภัยกว่าในระยะยาว เพราะมันต้องใช้ความอดทน ต้องรับเสียงวิจารณ์ และต้องยืนหยัดอยู่กับความถูกต้องโดยไม่หวั่นไหว แต่ผลที่ได้คือ ความน่าเชื่อถือของประเทศที่เพิ่มขึ้น และพื้นที่ต่อรองที่ยังเปิดอยู่บนเวทีโลก เมื่อมองกลับมาที่ตัวเราเอง เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน แต่เป็นบทเรียนว่า ประเทศที่เข้มแข็งจริง ไม่จำเป็นต้องเสียงดังตลอดเวลา บางครั้ง การยืนเงียบๆบนความถูกต้อง กลับทำให้โลกฟังเรามากขึ้น และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับไทยในครั้งนี้ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราควรภูมิใจ ไม่ใช่แค่ว่าเราใช้ตู้คอนเทนเนอร์ แต่คือเหตุผลเบื้องหลังการเลือกนั้น เราเลือกปกป้องแผ่นดิน โดยไม่ทำร้ายโอกาสของประเทศในอนาคต เราเลือกดูแลคนของเรา โดยไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อนเกินจำเป็น และเราเลือกยืนอยู่บนเส้นของเราอย่างมั่นคง เมื่อสื่อตะวันตกเริ่มมองเราในมุมนี้ มันยิ่งย้ำให้เห็นว่าสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา อาจเป็นสิ่งที่โลกกำลังเรียนรู้จากเรา และนี่คือเหตุผลที่การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตู้คอนเทนเนอร์ แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรี ความมั่นใจ และการเติบโตของประเทศ ที่พวกเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่ง เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เริ่มจากตู้คอนเทนเนอร์ แต่มันเริ่มจากคำถามง่ายๆว่า เราจะปกป้องแผ่นดินของเราอย่างไร โดยไม่ทำให้ประเทศต้องจ่ายราคาเกินจำเป็น สิ่งที่เราทำในครั้งนี้อาจไม่หวือหวา ไม่สะใจ และไม่ใช่ภาพที่แรงที่สุดในสายตาบางคน แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทั้งคนในประเทศและสื่อตะวันตก เริ่มเห็นตรงกันว่า เราเลือกทางที่ควบคุมสถานการณ์ได้จริง ตู้คอนเทนเนอร์จึงไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของการตัดสินใจที่คิดถึงคนไทย ทั้งประเทศ คิดถึงวันนี้ และคิดถึงวันข้างหน้า เราไม่ได้ถอย และเราไม่ได้รุก เราแค่ยืนอยู่บนเส้นของเราอย่างมั่นคง แล้วทำให้เส้นนั้นชัดขึ้นกว่าเดิม คำถามสุดท้ายจึงไม่ได้อยู่ที่ว่า วิธีนี้ถูกหรือผิด แต่คือ ถ้าเป็นคุณ คุณอยากให้ประเทศไทยปกป้องแผ่นดินด้วยความสะใจในระยะสั้น หรือด้วยความมั่นคงในระยะยาว และคุณคิดว่าการเลือกแบบนี้ทำให้โลกมองเราเป็นประเทศแบบไหน ลองบอกความเห็นของคุณไว้ในคอมเมนต์ เพราะนี่คือเรื่องของพวกเราทุกคน